พูดคุยกับพี่อาทิตย์จันทร์สว่างครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเฉลิมชัยแล้วก็สวัสดีคุณมนต์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ้าวพี่อาทิตย์ครับดูภาพของตลาดหน่อยวันนี้ก็ถือว่าขยับขึ้นมาได้จริงๆเปิดเนี่ยเปิด 1,661 เนาะแล้วก็ถอยลงมาหน่อยหนึ่งทีนี้เนี่ยคำถามนั่นคือว่า เรามีมุมมองอย่างไรกับตลาดหุ้นไทยนะช่วงนี้ครับจะ rebound ขึ้นมาได้ไหมหรือถ้า rebound ไปได้ไกลแค่ไหนหรือจะวางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรเชิญเลยครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการดีดตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ดัชนีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเขาลงมา test up trend channel นะครับพูดง่ายๆคือเส้นแถวๆนี้ผมอาจจะตีไม่ได้เป๊ะมากนะครับ
อือฮึ
คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับ
คือลงมา test แถวๆสัก 1640 ใกล้ๆนะฮะยังไม่ได้แตะดี นะครับ แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับทำให้ภาพของขาขึ้นรอบใหญ่รอบนี้ยังไม่ได้จบ นะครับ ยังไม่ได้จบนะครับ เดี๋ยวนะฮะอธิบายง่ายๆก็คือ
ก็เป็นจะเป็นขาขึ้นอยู่นั่นแหละถูกไหม
ภาพเนี่ยนะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่คือลงมาอย่างเงี้ยนะครับ
ถึงไหม
ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ test ตรงนี้แล้วก็ไม่หลุดนะฮะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ทีเนี้ยขาขึ้นรอบเนี้ยนะครับ จะรักษาเทรนเนี่ยหรือแบบจะขึ้นไปแรงๆไป 1,700 อีกทีนึงเลยไหมเนี่ย ผมคิดว่าไม่ นะฮะผมยังคิดว่าไม่นะครับ
อืม
ผมให้ภาพเป็นลักษณะแค่การ rebound ขึ้นมาชนกรอบแนวนี้ครับ นะฮะนี่คือกรอบแนวที่เขาหลุดลงมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดัชนีจะขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาแค่ชนกรอบตรงนี้ครับ คือ 1670
อืม
ขึ้นมา 1670 ซึ่ง 1670 ตรงนี้ไม่น่าผ่าน เพราะอะไร เพราะคนติดเยอะ <laughs> นะฮะ ตรงนี้นะครับ ลงมา test หลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ กว่าจะหลุดลงมาเนี่ยประมาณ 3 รอบ ฮะ ตรงนี้คนติดอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะ คนเนี่ยเข้ามาเล่นตอน consolidation ตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อหวังว่ามันจะทะลุ 1,700 ขึ้นไป เพราะฝรั่งดัน นะครับ ก็คาดหวังสูง ทีนี้พอมันไม่เป็นอย่างที่คิด มันหลุดลงมาเนี่ย คนก็ติดอยู่ตรงนี้ตึมเลย
อืมครับ
นะติดอยู่ตรงนี้ตึมเลยทีเนี้ยนะครับ ถามว่าตลาดช่วงนี้มีปัจจัยบวกหรือเปล่าล่ะ ยังไม่มีนะ ฮะ GDP ก็ต่ำกว่าคาดนะครับ สภาพัฒน์ยังปรับลดคาดการณ์
อืม
GDP ปีนี้ลงอีก
ครับ
ฟันโฟต่างชาติก็ยังไหลออก
อืม
กำไรบริษัทจดทะเบียนที่บอกว่าจะดีอ่ะผมว่าดูประมาณเกือบ 60% ตอนนี้ต่ำกว่าคาดหมดของไทย
ครับ
นะครับ ผมก็ยังไม่เห็นปัจจัยบวกอะไรที่มันจะทำให้ดัชนีเนี่ยมันขึ้นได้แรงขนาดนั้น นะครับ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้เป็นแค่เด้งให้หายใจหายคอนะครับ เพราะก่อนหน้านี้คุณโดนถล่มลงมาหนักนี่นะครับ บางกลุ่มบาง sector นี่ลงไปอยู่ในเขตที่เรียกว่า oversold แบงก์อย่างเช่น SCB K-Bank เนี่ยก็ oversold ถูกไหมฮะ กลุ่ม JMART นี่ยิ่งหนักนะฮะก็ oversold มากๆนะครับ จนมีดราม่าเกิดขึ้นในแวดวงนะครับ
เดี๋ยวได้คุยต่อแน่ๆเจมาก
นั่นก็เป็นภาพ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ผมมองว่าเป็นแค่
ครับ
technical rebound นะครับขาขึ้นด้านบนไม่น่าจะผ่าน 1670 นะครับเพราะนั้นทำยังไงกลยุทธ์คือขึ้นไปใกล้ๆ
ครับ
1670 วางขายครับ
อืม
นะวางขายฮะนะครับแล้วก็คงลงมาเล่นรอบด้านล่างแล้วสำคัญช่วงนี้คือห้ามหลุด
ครับ
1640
อืม
ครับ1640นะห้ามหลุดเลยนะเพราะมันคือ up 10 ของรอบนี้ทั้งหมด เนี่ยนะฮะรอบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยห้ามหลุดนะครับคุณแสบ
ครับ อืม
ถ้าหลุดเมื่อไหร่นะต้อง ยอม คัดออกไปอีก 30% ของพอร์ต
อืม
นะครับเพราะด้านล่างเนี่ยมันจะลงมานี่เลยมันจะมาหา gap แถวเนี้ย ประมาณสัก 1,630
ครับครับ
นะครับ
อ่า
หรือ 1,600 จุด ตรงนู้นเลย นะฮะนี่คือกรอบคร่าวๆประมาณนี้ครับ
อืม ครับผมอ้าวชัดเจนวันนี้เรื่องราวของเทคนิคอลนะฮะให้คุณผู้ชมดูเป็นหลักเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะพี่อาทิตย์นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาหุ้นมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปคุยเรื่องของกลุ่ม JMART
โอ้โหเจมา
สมมติ จะลงทุนน่ะเอาหุ้นช่วงนี้มีหุ้นอะไรน่าสนใจบ้างพี่อาทิตย์
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ตลาด sideway นะครับกลุ่มที่จะชนะตลาดก็ต้องเป็นกลุ่มที่เขามี factor บวกเฉพาะตัวถูกไหมฮะอันนี้มันเป็น concept เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยเลือกมาให้2กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแต่เน้นว่าเป็นโรงพยาบาลที่มี ลูกค้าเป็นกลุ่มประกันสังคมนะครับ
อืม
คืออย่างนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยนะครับเขาไป site visit โรงพยาบาลหนึ่งมานะครับแล้วมี information ที่เป็นพัฒนาการทางบวกมากๆเลย
ค่ะ
นะครับออกมาบอกว่าประกันสังคมเนี่ยเตรียมที่จะปรับขึ้น
อืม
ค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
ให้กับกลุ่มโรงพยาบาลในเครือประกันสังคม นะครับซึ่งในบ้านเรามีไม่กี่เจ้าหรอกถ้าไล่ชื่อดูเนี่ยนะครับมันมีอยู่แค่
ใช่
3-4 เจ้าหลักๆที่ผมจำได้มีอยู่แค่3เจ้าคือ BCH จุฬารัตน์แล้วก็ RJH คือราชธานี นะครับ ถามว่าเอ๊ะถ้ามันมีการปรับค่ารักษาพยาบาลตรงนี้จริงๆเนี่ย มันเป็นบวกมากเลยเหรอ บวกพอสมควรครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตามปกติแล้วสัญญาของประกันสังคมเขาจะปรับสัญญาให้เนี่ยทุกๆ2ปี ถูกไหมทุกๆ2ปีช่วงโควิดเนี่ยนะครับมันครบ2ปีพอดีคือครบ2ปีปีที่แล้วนะครับแล้วประกันสังคมก็ยังไม่ได้ปรับขึ้นให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปีนี้ นะครับกลุ่มโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือเนี่ยก็ต้องไปขอร้องให้ประกันสังคมเนี่ยปรับขึ้นราคาให้นะครับที่แน่ๆตอนนี้นะครับนักวิเคราะห์ของเราประเมินว่า ส่วนที่เขาจะมีการปรับขึ้นค่ารักษาพยาบาลให้เนี่ยคือส่วนของการเหมาจ่ายรายหัว นะครับซึ่งเดิมมันอยู่ที่ 1,640 บาทต่อคน นะครับมันควรจะขึ้นมาเป็น 1,790 บาทต่อคนไหมนะครับถ้ามันขึ้นตรงนั้นจริงๆนะครับ มันจะทำให้รายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นประมาณ 8-9% ทีนี้ 8-9% เนี่ยนะครับเนื่องจากกลุ่มผู้ประกอบการโรงพยาบาลเหล่านี้เขาก็ไม่ได้มีลูกค้าประกันสังคมอย่างเดียวถูกไหมฮะเขาก็มีสัดส่วนที่เป็นต่างชาติด้วยที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบน 8-9% ตรงนี้ที่ขึ้นมานะครับมันจะทำให้กำไรหรือว่า upside แล้วกันนะครับของ BCH เนี่ยขึ้นจากเดิมอีกประมาณ 4-5% นะฮะ 4-5% ซึ่ง ราคาเป้าหมายของตลาดส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้รวมไอเนี้ยนะครับไว้ในประมาณการนะอย่างเช่นของเราเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เราให้ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่26 บาท
อืม
นะครับก็สามารถบวกไอ้ 4% ตรงนี้เข้าไปเป็น top up อีก
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมก็เลยมองว่าไอ้โรงพยาบาลที่เกี่ยวกับประกันสังคมวันนี้
ครับ
น่าสนใจ นะครับก็เลยเลือก BCH เนี่ยมาให้ นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
BCH นะฮะ แนวรับแนวต้านเชิญเลยฮะพี่อาทิตย์
แนวรับนะครับแนวรับเนี่ยเอา safe safe ก็ราคาปิดเมื่อวานนี้ก็ได้นะครับก็คือ21 บาท 50ตรงนี้ก็ได้นะครับ21 บาท 40 21 บาท 50เนี่ยผมว่าซื้อสะสมได้นะครับตัวนี้นะสำหรับตัว BCH นะครับ แล้วก็แนวต้านด้านบนเนี่ยนะครับ ผมมองไว้แนวต้านแรกคือ22ตรงนี้นะครับใกล้ๆตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสุดๆก็คือ22 บาท 20ตรงนี้นะครับสั้นๆนะสั้นๆเอาแค่นี้ก่อนก็คือเป็นลักษณะแบบ W shape แต่ถ้ามันทะลุกรอบ22 บาทตัวนี้ขึ้นไปได้เนี่ยมันจะเหมือนกับ คือมันจะเป็นรูป flag อะนะครับมันเป็นลักษณะพักตัวแบบ flag เป็นธงอะถ้ามันทะลุ20กรอบตรงนี้ขึ้นไปได้ผมว่ามันสวยนะมันจะไม่หยุดแค่22อะมันจะต้องขึ้นไป
ค่ะ
test 22 บาท 20ตรงนี้หรือ 23 บาทตรงนี้เลย
อืม อื
อืม
มเอาลุ้นเบรกลุ้นเบรกครับครับ
นะครับ ลุ้นเบรกอะลุ้นเบรกนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
ก็21 บาท 40หรือ21 บาท 50เนี่ยรับได้นะสำหรับตัว BCH ครับ
ครับผมเอาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ อ่า
อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในกลุ่มอสังหาคือ Asian Property นะครับถามว่าวันนี้มีข่าวดีเหรอในกลุ่มอสังหาเนี่ย
อืม
ไม่มีหรอกนะอาจจะมีกลุ่มอะไรนะ เข้าประชุมครม.วันนี้อาจจะมีการพูดถึงบ้านล้านหลังแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ AP นะฮะ AP คงไม่ได้ไปเล่นบ้านล้านหลังหรอกนะฮะแต่ประเด็นของ
ครับ
AP เนี่ยคือในเรื่องของ ประกาศงบ
อืม
นะฮะวันนี้ AP จะประกาศงบเข้าใจว่าช่วงเที่ยงนี้แหละคุณแสบฮะคุณมนครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอนานนะเที่ยงนี้ประกาศละ
เออ
ไปวัดกันเลยว่าไอ้ที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้เนี่ย
ค่ะ
จะสูงหรือต่ำกว่าคาด นะมันจะสูงหรือต่ำกว่าคาดแต่ของผมเบสไปในทาง positive ผมว่า positive คือน่าจะดีกว่าคาด นะครับแล้วผมไม่ได้เล่นแค่ผลประกอบการนะคือตัวเนี้ย AP เนี่ยนะครับเขาเป็นหุ้นที่ปันผล ปีละครั้ง นะฮะปีละครั้งถ้าเราไปดูสถิติในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เขาประกาศงบเนี่ยเขามักจะประกาศปันผลตามมาด้วยคือในวันเดียวกันเลยนะครับซึ่งรอบนี้ผมมองว่า AP เนี่ยน่าจะจ่ายปันผลเนี่ย ผมขอดู paper นิดนึงนะ
ครับ
65 สตางค์
อืม
นะ65 สตางค์โอ้ยหลายท่านบอกโอ้ย65 สตางค์ยังไม่ได้เยอะเลย นะฮะอย่าคิดจำนวนเงินครับต้องเวลาคิดในเรื่องของปันผลต้องคิดเป็น dividend yield ถูก
นิว
ค่ะ
ไหมฮะ
ครับ
เอา65 สตางค์นะไปตั้งแล้วแล้วก็หารด้วย12บาท30อ่ะนะฮะเราจะได้ yield นะ 5%
โอ้โห
นะครับน้อยที่ไหนล่ะนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
5% นี่ท่านก็ไม่ได้ถือทั้งปีนะ ถือแค่2 เดือนเดี๋ยวเมษาเขาจะ XD ให้ท่านแล้ว
อือฮึ
นะถือแค่2
ครับ
เดือนได้ 5% โอ้โหเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วปีนี้นะ เราไปดู forecast ของ AP อ่ะ aggressive มาก นะครับกำไรเนี่ยโตดีอีกปีนึงอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าวันที่มันขึ้น XD แล้วหุ้นมันตกอ่ะ ผมว่าคนที่ถืออาจจะได้ปันผลฟรีด้วยซ้ำ
โอ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปีนี้กำไรมันก็ยังโตต่อไงนะครับมันโตต่อนั่นหมายความว่าราคาหุ้นมันลงสมมติ
้
XD เสร็จแล้วราคาตกลงมานะเดี๋ยวก็มีคนมาช้อนซื้อให้คุณอีกอ่ะ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะมันกำไรดีที่สุดในกลุ่มอสังหาปีนี้นะครับ พอๆกันกับแสนสิรินะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้
อืม
ไม่ต้องกลัวนะครับก็คือถือเอาปันผลไปด้วยเลยแล้วก็ถือเอา cap gain ด้วย นะครับบนคาดการณ์กำไรสุทธิที่มันยังมีต่อเนื่องนะฮะนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจที่เราเอามาเชียร์กันวันนี้ แนวรับอาจจะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบผมว่าเอาแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย10วันก่อนก็ได้นะครับตลาดก็ยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ
ครับ
หรือ 5วันก็ได้นะครับเส้นค่าเฉลี่ย5วันก็12บาท
ค่ะ
30 12 บาท12
20
บาทครับ
12 บาท20 12บาท10ตรงนี้เป็นโซนสะสมแล้วกัน นะเป็นโซนสะสมนะครับ
ครับผม
แล้วก็แนวต้านเนี่ยวันนี้ขึ้นไปเทสนิดนิดนะฮะผมว่า12บาท50 12บาท70นะฮะมีลุ้นนะครับในช่วงระหว่างวัน นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป้าใหญ่ๆก็13บาทครับ
ครับผมเอามาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดราม่าในตลาดแล้วก็ค่อนข้างร้อนแรงนะครับกับการที่คุณอดิศักดิ์นะครับไม่ใช่คุณอดิศักดิ์พรหมบุญนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณอดิศักดิ์เจ้าของเจวาดนี่แหละนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ยอมรับแหละว่าตัวเองเนี่ยถูก call margin นะครับก็ไป เอาหุ้นไปค้ำนะฮะแล้วก็เอา margin นะครับก็กู้เงินนะฮะแล้วก็มาซื้อหุ้นหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะลงทุนหรืออะไรอันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ราคามันก็ลงมาเสร็จปุ๊บก็เลยถูกเรียก call margin พอถูกเรียก call margin ปุ๊บนั่นก็คือว่าก็ยอมขายหุ้นให้กับกองทุนในราคาต่ำ
อืม
โอ้โหน่าสงสารพี่อาทิตย์สงสารนะ แต่ผมก็ยังมีความหวังดีอยู่ว่าในตลาด ก่อนหน้านั้นเนี่ยคนหาหุ้น short เจมาร์ทเต็มไปหมดเลย ถึงขั้นหุ้นที่จะยืม
อืม
short เนี่ย ไม่
อืม
มีเลยนะครับคุณผู้ชมครับจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็โดน
ครับ
short ลงมา เราก็หวังว่าคุณอดิศักดิ์คงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกนะฮะทีนี้คำถามนั่นก็คือว่าหลังจากที่มันมีประเด็นนะครับ ในการที่หุ้นลงมาแล้วและถูก call margin แล้วก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่อาทิตย์ช่วยมองสภาพของเจมาร์ทณขณะนี้หน่อยสิว่าเป็นอย่างไร
อืม <laughs> นะครับคือถ้าพูดไปเยอะเดี๋ยวก็จะดราม่าอีกนะผมก็มองเป็นลักษณะของกลยุทธ์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะครับกลยุทธ์แล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาราคามันก็ลงมาลึกกันนะฮะเวลาที่ ลองสังเกตดูไหมเวลาหุ้นที่มันโดนถูก margin call หรือ force sell อ่ะส่วนใหญ่มันมักจะเป็น panic รอบสุดท้ายนะ มันมักจะเป็น panic รอบสุดท้ายนะนั่นคือที่สุดของที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับถ้าแบบนักลงทุนที่เล่นสายเทรดจริงๆนะสายเทรดเลยนะแล้วหุ้นโดน force sell ลงมาในวันนั้นเนี่ยสุดท้ายมักจะมีการซื้อคืน
อืม
อย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันคือมักจะเด้งเร็วอ่ะ
อือฮึ
คือคุณโดน force ไม้สุดท้ายแล้วไง
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือในกรณีที่เป็นหุ้นเล็กทั่วๆไปนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทีเนี้ยในของกรณีของ JMART เนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีแค่คุณอดิศักดิ์คนเดียวหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นแบบคนที่ถือหุ้นใหญ่ก็คือคุณอดิศักดิ์อะเนาะ
ค่ะ
นะครับก็คงจะถึงที่สุดแล้วอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นไปตามข่าวจริงๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือในตลาดหุ้นบ้านเรามันก็ไม่ได้มีแค่ margin call มันอาจจะมี TFEX นะครับอีกมุมนึง ไม่พูดดีกว่า
<laughs>
นะครับ
ครับพิจารณากันเอง
เอาในเชิงของกลยุทธ์แล้วกันนะดูในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยผมก็มองว่ามันมีลุ้นที่จะเกิด
ค่ะ
technical rebound นะมันมีลุ้นที่จะเกิด technical rebound หลังจากที่มันลงมาแรงนะครับแต่ทีเนี้ยถามว่าจะ rebound ได้เยอะหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามของนักลงทุนถูกไหม
อืม
นะครับสำหรับคนที่เข้าไปรับมานะครับ
ค่ะค่ะ
โดยปกติแล้วหุ้นเล็กๆพวกนี้นะครับในตลาดเนี่ยไซส์กลางไซส์เล็กเวลาที่ลงมาลึกๆเข้าสู่เขต oversold แล้วเวลาเด้งรอบแรกนะเขาจะวางขายกันเนี่ยนะครับโดยปกติจะยึดเส้นค่าเฉลี่ย10วัน
ค่ะ
อาจจะยึดค่าเฉลี่ย10วันในการวางขายในการออกของสำหรับคนที่ติดนะครับทีเนี้ยการที่มันจะขึ้นไปเยอะๆขึ้นไปแถวๆสัก35บาทได้หรือไม่เนี่ยเพราะมันเป็นโซนแนวรับเดิมที่เขาหลุดลงมาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานละ นะครับพอมันไปพูดถึงปัจจัยพื้นฐานปุ๊บเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาถูกไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย JMART เองก็ดีหรือว่าหุ้นบริษัทในเครือของ JMART เองก็ดีเนี่ยหลายๆตัวเนี่ย
ค่ะ
นะครับยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่ว่า แล้ว NPL ที่เขาวิตกกังวลเนี่ยมันจบแล้วหรือยัง
อืม
นะครับซึ่งทางผู้บริหารของซิงเกอร์เองเนี่ยก็ออกมาพูดนะว่าเฮ้ยมันยังไม่จบ
ค่ะ
นะครับมันอาจจะยังเห็นต่อเนื่องอีกในไตรมาสที่1ไตรมาสที่2อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของนักลงทุนเองก็คงต้องไปรอดูสถานการณ์ นะครับของธุรกิจ ของบริษัทในเครือของ JMART เนี่ยว่าในช่วงไตรมาสที่1ไตรมาสที่2เนี่ยมันยังย่ำแย่อยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับผมก็เลยมองว่ารอบนี้เป็นแค่ technical rebound นะครับเพราะว่าพื้นฐานยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปเร็วๆสูงๆเนี่ย
อืม
มันก็ค่อนข้างยาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแค่ technical rebound ก็อย่างที่ผมบอกก็คือโดยปกติเนี่ยมันมักจะเด้งกลับไปหาเส้นค่าเฉลี่ย10วัน
อืมครับ
ถ้าท่านมีของอยู่ก็วางขายบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย10วันเนี่ยเป็นช็อตแรกในการทำกำไร นะครับ
อืม
หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมันขึ้นมาแบบนี้ นะครับ พอมันขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยนะครับมันอาจจะลงมาเป็น W shape หรือเปล่า ก็คือลงมาทดสอบอีกทีหนึ่ง นะครับจุดเนี้ยถ้าโลเดิมมันทำงานได้ดี ก็คือมันลงมาอีกรอบหนึ่งนะสมมุติว่าแบบมีคนได้กำไรแล้วขึ้นไปปุ๊บเทขายลงมาแล้วหุ้นมันตกมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ถ้ามันไม่หลุดโลเดิมเนี่ย มันก็อาจจะลุ้นในเชิงของ W shape ขึ้นไปใหม่
ครับครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่ได้ของวันก่อนนะครับลงไปลึกๆหนักๆตอนที่ท่านขาย big lot ออกมาปั๊บได้ของเสร็จเด้งขึ้นไปชนเส้น10วันปุ๊บขายรอบนึงมันลงมาใหม่ ลงไปอยู่ที่ low เดิมปุ๊บก็เล่นรอบอีกทีหนึ่งที่ low เดิมตรงนั้นถ้ามันยืนแน่นนะครับเพื่อหวังกำไรในการเด้งขึ้นไปเป็น W shape ก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ประมาณอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าพูดไปเยอะเดี๋ยวมันจะพาดพิงหลายๆท่านอันนี้มันยิ่งดราม่าเพิ่มผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ
ครับครับขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับประมาณนี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ